สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่นาไทยนะคะ คอนเทนต์ของเราวันนี้นะคะ เรากำลังให้พี่ช่างนะคะ พี่ธงที่ทำบ้านน็อกดาวน์หลังนี้นะคะ มีการเพิ่มเติมนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของที่จอดจักรยานนะคะ เราจะมีทั้งหมด 10 คันด้วยกันนะคะ แล้วก็จะเป็นโต๊ะไม้หลังใหญ่มาก ย้ายมาจากบ้านกรุงเทพนะคะ ที่นู่นพอรีโนเวทบ้านเสร็จ ไม่มีที่ให้เขาอยู่เลย ก็เลยได้ขนมาที่นี่ แล้วก็ลงตัวมาก เพื่อที่ว่าถ้าหลายๆคนได้มาพักใช่ไหมคะลานอเนกประสงค์ตรงเนี้ย ตรงครัวตรงเนี้ยค่ะ ก็สามารถนั่งได้เหมือนกัน ทำกับข้าวนั่งกิจกรรมได้ทุกอย่าง แต่ว่าหน้าบ้านน็อกดาวน์ของเราก็จะเป็นซุ้มที่เป็นหลังคาครอบทั้งโต๊ะไม้ใหญ่แล้วก็จักรยาน เราจะให้เป็นพื้นที่เดียว แล้วก็คือใช้ประโยชน์ได้2อย่าง 2เด้งเลย ซึ่งก็ให้วันนี้พี่ช่างก็จะขนกระเบื้องหลังคาที่เราขนมาจากบ้านกรุงเทพนั่นแหละค่ะ ให้ใครก็ไม่มีใครเอา เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็จะใช้เป็นวัสดุแบบเบาๆกันแล้ว เป็นเมทัลชีทหรือเป็นกระเบื้องอีกแบบหนึ่ง อันนั้นมันเป็นกระเบื้องบ้านหลังเก่า มันหนักมาก ให้วัดฟรีวัดก็ไม่เอา ให้โรงเรียนฟรีโรงเรียนก็ไม่เอา ให้นั่นแหละคนทำสวนดูแลสวนที่นี่ก็บ่เอา <laughs> พี่ๆช่างทีมงานพี่ธงบ้านน็อคดาวน์ก็บ่เอา ก็เลยบ่ฮู้จะเฮ็ดจะได้ เพิ่นก็เลยขนไปนะคะ ขนไป อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวนะ หน้าเราทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> ขนไปใส่ถนน ตรงที่มันเป็นร่อง แล้วก็รถวิ่งไม่ค่อยสะดวกนะคะ โล่งขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูดีกว่า โล่งแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอลูมิเนียม โครงอลูมิเนียม จากบ้านกรุงเทพเลย ดูโครงใหญ่มาก แต่อาจจะมีการเสริมขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาดินมาปรับอีกนิดนิดหน่อย เพราะว่าเตียงตัวนี้ค่ะ เตียงหลังเนี้ย มันหลังใหญ่มาก ทีนี้เราต้องขยับมาให้อยู่ด้านหลังเพื่อที่ด้านหน้าจะได้มีพื้นที่เยอะขึ้น เวลาจอดรถก็สะดวกขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ย ดูสิเสียดายมากเลย <laughs> ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ดูอันนี้เป็นฝาครอบตัวอ่างจากุชชี่ <laughs> ที่ขนมาจากบ้านหลังเดิมเหมือนกันค่ะ มันอันนี้ก็สมบุกสมบันมาก ใช้ตั้งแต่พร้อมบ้านปัญญา จนรีโนเวทบ้านนะคะ คืออันนั้นคือก็ใช้คุ้มแล้วจริงๆเหมือนกันก็ขนมาแต่ไม่ได้ใช้หรอกค่ะ เนี่ยนะคะ คือเขาจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละค่ะ คือขยับไปข้างหลังหน่อย ด้านหน้าจะได้มีพื้นที่เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโค้งขึ้นมา สูงหน่อย เราจะปลูกไม้เลื้อยให้คลุมหลังคา เวลานั่งเล่นก็จะได้เย็นๆ สมมติว่านั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ด้านหลังก็เป็นทุ่งนาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยต้นไม้เราเริ่มโตแล้ว ฮะว่ากันไป ค่อยทำทีละเล็กละน้อยค่ะ ส่วนกองดินนี่ไม่รู้ว่าจะเซ็ตตัวเมื่อไหร่เนาะ หนึ่งฝนยังไม่ได้ สองฝนก็น่าจะยังไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> ตามดูนะคะ เดี๋ยวคงมอบหมายให้พี่ธงส่งภาพให้เรื่อยๆ ทุกวันที่เริ่มงาน งานเราจะมี2จุดก็คือจุดนี้ จุดนี้เป็นจุดนั่งเล่นแล้วก็จอดจักรยานนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือตอนนี้หน้าเทอเรสเราที่เราต่อเติมจากบ้านน็อกดาวน์หลังเนี้ย ปรากฏว่าฝนมันสาด เวลาฝนมันมาทางทิศเนี้ยมันสาดเข้าลานอเนกประสงค์เราก็อยู่ไม่ได้ค่ะ อยู่ไม่ได้เลย พี่เขาเลยต้องมาเพิ่มเสาด้านหน้าขึ้นแล้วก็ยกขึ้นไป อาจจะต้องครอบบันไดให้สูง ครอบแล้วก็อาจจะต้องตีไม้ระแนงลงมาเพื่อไม่ให้ฝนสาด ต้องใช้วิธีนี้ค่ะ แต่เสียดายเขาอยู่นะ ด้านหน้าเขาสวยไง แต่เดี๋ยวพี่เขาจะทำให้ดูสวยงามเหมือนเดิมละค่ะ งานนี้ต่อเติมส่วนนี้กันฝนสาดเข้าเทอเรสนะคะ แล้วก็มีกันสาดด้านข้าง แล้วก็รวมถึงพื้นที่ตรงนี้เราจะทำพร้อมกัน ส่วนเรื่องรั้วด้านหลัง ด้านข้างตรงนี้รั้วจะเป็นรั้วไม้โบราณ แล้วก็หน้าทางเข้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เก็บงานส่วนสำคัญนี้ก่อน <laughs> โอเคค่ะ มาตามดูกันเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวให้พี่ช่างส่งคลิปวิดีโอให้ตอนที่ทำงานนะคะ <laughs> ทุกคนจะได้เห็นความเคลื่อนไหวความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เริ่มต้นไปด้วยกันค่ะ แสงแรงมากฝนจะตกอีกแล้วเนี่ย โอ้ยว่าได้แล้ว หน้าว่าได้แล้ว <laughs> ไปค่ะ รอติดตามนะคะทุกคน
หารสี่ว่าสันเนี่ยแม่นก่อยเนี่ย 6 คน
ปั่นจักรยาน วิวดีมากเลย
ไปงานกันค่ะ จริงๆเราไปไกลแล้วนะเรากลับมาถึงที่แล้วค่ะ
เตรียมพื้นที่ ทำโรงจอดรถ หรู หลายสิบคัน จากเพิงธรรมดาเปลี่ยนเป็นโรงนาให้ เสร็จแล้วคงสวยน่าดู
วันนี้นะคะเข้ามาดูงาน เข้ามาตรวจงานที่นาไทยนาต่ายนะคะ ตรวจงาน กันศาสตร์บ้านน็อกดาวน์ที่นาไทยนาต่ายนะคะ แบบสวยเด้อ แล้วก็ได้พื้นที่ตรงนี้เพิ่ม <coughs> จอดจักรยาน <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ เป็นเตียงที่เราขนมาจากบ้านปั้นหยาที่กรุงเทพนะคะ เพราะมันก็เป็นสัดเป็นส่วนขึ้นดิ เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น รออีกนิดนึงค่ะ ใกล้แล้ว อันนี้ เราจำเป็นต้องทำยื่นออกมานะคะ เพราะว่า ฝนมันสาดด้านหน้าไหมคะ นี่ก็เลยต้องวางเสายื่นออกมา แล้วก็มุงหลังคาขึ้นไปใหม่ ก็คือครอบเฉพาะด้านหน้าที่ฝนมันสาดเข้าค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะคะลานอเนกประสงค์ที่อยู่ตรงนี้ เราใช้งานไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้ก็เลยต้องกันฝนนิดนึง เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเปิดให้ทุกคนมาพักเป็นครอบครัว มันจะไม่มีที่อยู่เลย จริงๆนะ ทุกคนจะไปอัดกันอยู่ข้างในแล้วมันก็จะค่อนข้างลำบากกันค่ะ แต่พอยกขึ้นไปน่ะ เหมือนจะได้ห้องเพิ่มอีกห้องนึงด้วย <laughs> ดีๆ งานเรางอกไปเรื่อยอ่ะ <laughs>
สร้างว่างกับดักไปเลย
ได้ห้องเพิ่มมาอีกห้องนึงเสยเลยบัดนนี้แหม กลายเป็น มีที่นอนอ่ะหลายที่เลย เนาะข้างในอ่ะนอนได้2ห้อง แล้วก็ลานอเนกประสงค์ข้างนอกเนี่ย ถ้าจะปูผ้าใบแล้วก็ มีฟูกแล้วก็เป็นมุ้งก็นอนได้นะคะ ข้างนอกนี่อากาศดีเลย แล้วก็เปิดพัดลมอ่ะ ตอนเย็นมานี่อากาศ ดีมาก แล้วก็บนเทอเรสนู่น ด้านหลังนู่นนะคะ ด้านหลังยิ่งโอเคมากเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า นี่ถ้าเรากางเต็นท์ฝนมาอีกแล้ว ข้างบนถ้ากางเต็นท์ยิ่งเย็นเลย เนี่ย น้องชายขึ้นไปนอนตรงเนี้ย แต่ตรงนี้ถ้าได้ห้องเพิ่มนะคะ เราอาจจะทำ หน้าต่างไว้สำหรับคนที่นอนนี่นอนได้อีกประมาณ2คนคุณเด้ โอเคมากเลย ฝน <laughs> ตก ใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาตามดูวันความสำเร็จกันไปเรื่อยๆนะคะ อัปเดตให้ดูเป็นคลิปๆไปค่ะ จากนี้เราทำ กันฝนด้านหน้าเทอเรสขึ้นมาแล้วตรงนี้ค่ะ น่าจะได้ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง <laughs> กำลังดูอยู่ เนี่ยเนาะขึ้นมาบนบันไดเนี่ยค่ะ ซึ่งอันนี้มันก็สูงเนาะสมมติว่าเราเดินขึ้นนี่มา แล้วถ้าเราปาด <coughs> ปาดตรงนี้เป็นประตูแล้วก็ ปูพื้น นอนได้ อีก 2-3 คนเลย เดี๋ยวก็ว่ากันค่ะเอาให้กันศาสตร์ด้านหน้าเทอเรสนี่ให้มันเสร็จก่อน เดี๋ยววันนี้จะอัปเดต กันศาสตร์บ้านน็อกดาวน์ นาไทยนาต่ายให้ทุกคนได้เห็นอีก นิดนึงนะคะใกล้จะ 100% แล้วค่ะ ไปตามไปดูกันเลยดีกว่า นี่งานเรา ใกล้จะ 100% แล้วนะคะทุกคน อัปเดตให้ทุกคนเห็นดีกว่า แดดตอนแรกไหมไม่ได้เลยนะเนี่ย ไม่ทุกเวลา พี่ธง จะปรึกษาไอ้ ตรงเคาน์เตอร์นี่ไหมค่ะถ้าเราจะมุงหลังคานะแม้ถ้ามันเป็นใสเลยเนี่ย มันไม่บังแดดนะพี่ คือแดดมาตั้งแต่6 โมงเลยดิ ก็เลยจะปรึกษาว่าเอ๊ะเราจะมุงใส่ทั้งหมดเลยหรือว่าจะ มุงทึบมาถึงตรงนี้ แล้วจากตรงนี้มาถึงนี่ก็เป็นใสบอกอันนี้วิธีแรกเนาะ วิธีที่สองหรือว่าจะมุงทึบครึ่งหนึ่งฟืดยาว แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นใสบอกหรือยังไง ปรึกษานะพี่เพราะว่าเนี่ย พวกหนูเอาผลไม้เอาอย่างมาว่างตรงนี้คือแบบ มันตากแดดนานหลายชั่วโมงเลย วันนี้เราเกือบจะปิดงานแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ธงแล้วก็พี่ๆช่างนะคะ อันนี้คือ
2 วันเก็บงาน
อีก2 วันเก็บงาน
จ้ะ วันนี้ช่างยิงนี้เสร็จแล้วก็จะเก็บขอบนู่นแล้ว2 วันก็เก็บตัวนี้แล้วก็มาขัดสีสแตนเลสหน่อย
ค่ะ เฮ้ยใกล้แล้วนะทุกคนใกล้จะเปิดแล้วนะคะ
สวยกว่าเดิมเยอะแยะ
สวยกว่าเดิมเยอะเลย ได้ห้องเพิ่มอีกเดี๋ยวห้องเพิ่มค่อยมาว่ากัน
เดี๋ยวก็ได้สัมผัสหน้าตายแล้วล่ะ
<laughs> เอาฝากเบอร์โทรศัพท์ค่ะเผื่อมีหลายคนสนใจ
เบอร์ผมช่างธงชัยนะครับเบอร์ 0818464076 ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านนานะครับบ้านพร้าว
ค่ะ
ขอบคุณนางลาหลายๆเด้อที่ใส่บริการไอ
จ้า ใครที่สนใจนี่นะคะ เราให้เห็นผลงานเลยในคอนเทนต์ YouTube เรานี่แหละค่ะ ก็ติดต่อเบอร์พี่ธงชัยได้เลยนะคะ ตามที่ขึ้นในคอนเทนต์ของเราเลย ไปสู้ๆนะคะ เดี๋ยวจะตามมา
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จะมา <laughs> สวัสดีครับ
สู้ๆไอ้กติตากแดดอยู่นี่ละ
<laughs> นี่ข้างบนกองดินนี่เราจะมีเป็นเต็นท์นะคะทุกคน เดี๋ยวอนาคตมาตามดูกัน แต่ว่าให้ทุกคนมาเช่าบ้านหลังนี้กันก่อน ไป เจอกันอีกอาทิตย์2 อาทิตย์พุ่นละค่ะ สวัสดีค่ะ ไปทำอะไร กลับแล้วเหรอ น้องเต่า อุ้ยมาจากไหนเนี่ย เลขอะไรวะ เอาลงไหนอ่ะ โอเค ไปได้เปล่า <laughs>
ว่าต้องเอารถอะ เอาทั้งนี้ได้ เอาทั้งนี้ได้เหรอ รถเข้ามาแล้วเกิดนะ อ๋อรถไปโน่นน่ะมาขึ้นมาใส่เนี่ยได้
ไปงาน
เละดีแท้
มันแบบมีที่ยืน
ยืนได้นู่นไง แถวแถวต้นกล้วยน่ะลงได้
เรียกถอยไปอีกแล้วให้นางยืนอยู่ที่ต้นกล้วย
อุ้ยแสงสวยจังเลย
ไปอีกไปอีกข้างหน้ามันมีที่ว่าง ไปที่ทางที่มันจะเข้าบ้านเก่าแน่
<laughs> อะไรของเธอเนี่ยเบน
พี่เดี๋ยวเบนบอกนี่อบต
ถ้าไม่ถ่ายตอนนี้นะแสงหมดแล้ว
ข้างหน้า
ใช่อบตอยู่ข้างหน้าเรา
ไปอีกพี่เจี๊ยบไปที่มันทางเข้าหมู่บ้านโบราณแน่
<laughs> ทำไมเนี่ย
เสียง
นี่ไงจอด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 
นี่ก็ได้
จอดจอด
เจ้า
ใช่ใช่
ไปถึงนู่น
<laughs>
พี่ลงไปเลยเบนอยู่บนนี้ได้
ไปด้วยกัน
ก็ค่อยซูมบัตรเต้นซูมเลยพอดีเลยอยู่บนรถนี่พอดีเลย
โอ๊ยเอาไปไปไม่ต้องหาเหตุผลแล้ว ไปด้วยกันย่านอย่างเดียวนี่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่นาไทยนะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่จะต้องมาตรวจงานช่างนะคะทีมพี่ธงที่ทำบ้านน็อกดาวน์นั่นแหละค่ะทำงานกันศาสตร์คลิปก่อนหน้านั้นก็คือประมาณ 80-90%นะคะที่ทุกคนได้เห็น แต่ว่าวันนี้คือปิดงานแล้วเรามาตรวจงานกันนิดนึงนะคะว่าเรียบร้อยดีหรือเปล่าไปตามไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันดีกว่า
เดี๋ยวก็มีหมองนั่งแล้วยกอ่านต้องให้นั่งให้ขอนหน้าบ้าน
นอกจากเราทำกันฝนข้างหน้านะคะ เราปูกระเบื้อง นี่ค่ะทุกคนมาดูปูกระเบื้อง <laughs> นี่เราก็ซื้อวัตถุดิบมาทำกับข้าวทานกันนะคะ ปูกระเบื้องยาวเลย ด้านหลังก็วางของที่มีประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเต็นท์ที่เราซื้อมา ยังไม่ได้ทำฐาน ก็เลยต้องวางไว้อย่างนี้ก่อนกำลังวางแผน อันนี้นะคะ ครัวเรากำลังว่าจะใส่ตะแกรงลวด ข้างหลังนิดนึง แล้วเราก็จะเอาตะขอมาเกี่ยวใช่ไหมเกี่ยวแล้วแขวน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 ตรงนี้ ปิดตรงนี้ ปิดนี่ ปิดนี่ แต่ตรงนี้อาจจะเป็นประตูผลักออกอะไรก็ว่ากันไปค่ะ เรียบร้อยมากขึ้น แล้วก็มีที่ล้างจงล้างจานนะ <laughs> ล้างไปฟังเสียงกบเสียงเขียดไปดิ ธรรมศาสตร์
โกบองโกบองหู คือพัดลมสามตัวกับหนึ่ง
ผู้ใดสินอนข้างนอก นี่ลานอเนกประสงค์เรานอนได้
กลางแจ้งพร้อมเสมอ
<laughs> พร้อมเสมอนอนได้สามคนนี่สามสี่คนนี่
ว่าแต่บ่มียุงค่ะนอนได้
ไม่มีไม่มีนะตี้ถ้าอากาศสักทุ่มหนึ่งมานี่มันเย็นเย็นจักหน่อย
ไม่มีน้อย
<laughs>
ไม่มีน้อยแต่มีใช่ไหม มีหลาย
มีเลย
ก็เหรอเป็นจีบไปด้วยเปล่า
ก็โดยประมาณนะคะทุกคน นี่อันนี้มันก็มองเห็นไหมเนี่ย อันนี้บันไดเรา จริงๆ ตรงนี้เดี๋ยวเราวางแผนจะเสริมแผ่นพื้น มันสามารถนอนได้2 ถึง 3 คนนะคะ ตรงนี้
มานี่เวลาคนมามันจะมา
สวยไหมคะทุกคนคือใกล้จะพร้อมแล้วนะคะสำหรับบ้านน็อกดาวน์หลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ทุกคนได้ติดต่อเข้ามาทางพี่เจี๊ยบนะคะ แต่ก็ค่อยติดตามผ่านแฟนเพจต่ายอรทัยเด้อ <laughs> ก็หลาย ๆ คนมาพักที่นี่นะคะ ก็มันก็คล้ายๆคอนเทนต์เรานี่แหละนะคะ คือมาพักปุ๊บก็ทุกคนได้มีกิจกรรมซื้อวัตถุดิบมาทำกันเองล้างถ้วยล้างจาน เรามีเตาเรามีตู้เย็นมีอะไรทุกอย่างครบ ชงกาแฟเองตอนเช้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศนี้ได้นะคะ <laughs> จามทำไมคะ เอ้ยไม่ใช่จามสะอึกทำไมคะ <laughs> ฝากด้วยนะคะสำหรับช่อง Orathai Channel นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ติดตามคอนเทนต์ต่อไปค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ไม่หอมกินเลย